สวัสดีค่ะ คลิปในวันนี้นะคะ เราจะมาแกะกล่องดู accessory ของสาวน้อยกันนะคะ มีเยอะแยะมากมายเลยนะในกล่องนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะแล้วก็แต่งตัวให้ดูกันนะคะ โดยวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรตินะจากน้องกระต่ายและก็น้องกระรอกนะคะ เป็นอ่านางแบบกิตติมศักดิ์นะคะ จะมารีวิว accessory แล้วก็แต่งตัวให้ดูกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ว่าในกล่องมีอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเซตตะกร้ากันก่อนนะคะ เป็นตะกร้าแล้วก็กระเป๋านะคะ นี่นะคะ มีมาให้สามใบนะคะ ก็จะเป็นน้องหมีนะ แล้วก็เป็นกระเป๋าสร้อยไข่มุกนะคะ แล้วก็เป็นด้านในเขาจะใส่ของได้ด้วยตะกร้านะคะ เป็นตะกร้าสานนะ น่ารักมาก แล้วก็มีโบสีชมพูนะคะ ทั้งหมดในเซตนี้นะคะ เขาก็จะเข้ากันกับเครื่องประดับอื่นๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเครื่องประดับมาให้ดูด้วยนะคะ เดี๋ยวเอาตะกร้าออกก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่คาดผมกันนะคะ เป็นเครื่องหัวนะ น่ารักมาก อันแรกนะคะ เป็นที่คาดผมทรงมงกุฎนะคะ นี่มีประดับมงกุฎด้วยนะ นี่นะคะ แล้วก็เป็นที่คาดผมนะคะ อันนี้ทรงโบ อันนี้เข้ากับตะกร้าเมื่อกี้เลยนะคะ นี่นะคะเป็นโบนะคะ แล้วก็มีโบเล็กเป็นสีฟ้านะคะ อันนี้ก็เป็นที่คาดผมไข่มุกนะคะ น่ารักมากนะคะ ต่อมานะคะก็จะมีแว่นตา นี่ แว่นตาสีแดงหนึ่งอันนะคะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นสร้อยไข่มุก นี่นะคะ เป็นสร้อยไข่มุก น่ารักมากนะคะ นี่นะคะ น่ารักมาก ถัดมานะคะก็จะเป็นนี่นะคะ เป็นที่คาดหูนะแบบนี้นะคะ น่ารักมากนะคะ มีหลายแบบนะ เดี๋ยวพิมพ์จอให้ดูนะคะ มีโบสีแดง สีชมพู สีเหลืองนะคะ แล้วก็มีสีฟ้าด้วย ไม่ว่าเราจะใส่ชุดสีอะไรนะคะ ก็สามารถจะคาดหูได้ทุกสีเลยค่ะ เข้ากันมากๆ ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ ยังมีนี่ค่ะ สร้อยข้อมือนะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ จริงๆนะสร้อยข้อมืออะเอาไปคาดหูก็ได้นะคะ คาดหูก็เอามาแอบคาดข้อมือได้เหมือนกันนะคะ น่ารักมาก แล้วก็นี่ค่ะเป็นดอกไม้สีเหลืองนะ เข้ากับโบสีเหลืองเลย ถ้าเราเอานี้ใส่ข้อมือใช่ไหม วันนั้นเราก็คาดหูสีเหลืองค่ะ เข้ากันมากๆเลย ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกมีอะไรบ้าง อันนี้นะคะเป็น จะสร้อยก็ไม่เชิง จะข้อมือก็ไม่ใช่ จะคาดหูก็ไม่ใช่นะคะ นี่นะคะมีสองอันเล็กๆน่ารักตรงนี้ เขาคือที่คาดผมนะคะ เป็นไซส์ของเบบีนะ เป็นไซส์ของเด็กนะคะ นี่นะคะ สองอันสีชมพูกับสีฟ้านะคะ อ่า พอเราดูครบหมดแล้วนะ เดี๋ยวเรานะคะจะให้นางแบบของเรานะคะ นี่นะคะ มีน้องกระต่าย น้องกระรอกนะคะ แล้วก็เด็กชายกระต่ายด้วย แล้วก็ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมีนางแบบนะ เป็นน้องกระต่ายเบบีนะคะ มาแต่งตัวกันนะคะ ด้วย accessory ทั้งหมดที่เรามีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าจะน่ารักขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มที่น้องเล็กกันก่อนเลยนะคะ อย่างที่พี่บอกเมื่อกี้นะคะว่าเขามีที่คาดผมเบบีให้ด้วยสองสีนะคะ เดี๋ยวเราจะคาดสีฟ้าให้ดูก่อนนะคะ นี่นะคะ น่ารักไหม น่ารักมากเลยนะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสีชมพูนะคะ น้องเป็นสาวหวานนะคะ นี่นะคะ ก็กลายเป็นสาวหวานนะคะ คาดดอกไม้กับโบสีชมพูนะคะ น่ารักมาก อ่า เดี๋ยวให้น้องยืนรอก่อนเนาะ ต่อมานะคะ เราจะให้กระรอกนะคะ ใส่แว่นให้ดูนะคะ นี่นะคะ อุ๊ย เป็นกระรอกแบบว่านักวิชาการขึ้นมาเลยทันทีนะคะ เดี๋ยวขอถอดออกก่อน เพราะว่าวันนี้เราจะไปเที่ยวปิกนิกกันนะคะ เดี๋ยวเราจะให้น้องกระรอกนะคะ ใส่ accessory อื่นให้ดูนะคะ วันนี้น้องกระรอกใส่เสื้อสีเหลือง เราจะใส่ข้อมือสีเหลืองนะคะ นี่นะคะ แล้วก็คาดผมดีไหม นี่เดี๋ยวเราจะคาดมงกุฎให้ดูนะคะ นี่นะคะ น้องกระรอกใส่มงกุฎนะคะ สวยขึ้นมาเลย สวยมากเลย เดี๋ยวเอาน้องกระต่ายนะคะ มาใส่คู่กันนะคะ นี่ ใส่สร้อยไข่มุกด้วย นี่ รัดคอไปเลยนะคะ นี่นะคะ ก็จะน่ารักหวานๆนะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนลุคกันบ้างนะคะ เอาออกนะ คาดผมให้ดูบ้างนะคะ นี่นะคะ นี่ คาดผม ให้น้องกระรอกคาดโบ คาดโบแล้วก็ถือตะกร้านะคะ นี่นะ คู่กับตะกร้านี้ คู่กันนะคะ ส่วนน้องกระต่ายนะ เราจะใส่เครื่องหูให้ดูนะคะ นี่ใส่โบแดงนะคะ นี่ ใส่โบแดงน่ารักมากนะคะ ถือกระเป๋าสีฟ้า นี่นะคะ น่ารักไหม น่ารักมากเลยนะคะ นี่นะคะ สาวๆนะ สาวน้อยกับสาวใหญ่นะ นี่ ก็แต่งตัวกันเรียบร้อยแล้ว น้องชายนะ ยืนเหงาอยู่ตรงนั้นนะคะ เห็นพี่สาวนะ ก็อยากจะช่วยถือกระเป๋าด้วย นี่ ให้กระเป๋าหนึ่งใบนะคะ นี่นะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ วันนี้นะจะไปเที่ยวไหนกันก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าแต่งตัวพร้อมแล้วนะคะ พร้อมพร้อมแล้วก็พร้อมถ่ายรูปมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวถ่ายรูปหมู่หนึ่งใบนะ แล้วเดี๋ยวเรานะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปหน้าเราจะพาไปดู accessory หรือว่าดูเฟอร์นิเจอร์ ดูบ้านหลังไหนกันอีกนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวถ่ายรูปกันก่อนนะคะ ก่อนไป บ๊ายบาย
ช่วยสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอด้วยการไม่กดข้ามโฆษณานะคะ และถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ก็สามารถกดไลค์ กดถูกใจ กดแชร์แบ่งปันได้เลยค่ะ อ้ออย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลาอัพคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดนะ